สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ทวิญ ร่างฉันวิญญาณเธอ เมื่อวิทย์เรียกหนึ่งเดียวให้มันขึ้นเรือที่เตรียมเอาไว้เพื่อที่จะกลับไทยด้วยกัน แต่กลับเกิดสิ่งที่ไม่คาดคิด เมื่อหัวใจของเลอาวูเกิดอ่อนแอขึ้นมา จึงทำให้เกิดวาร์ปขึ้นอย่างผิดเวลากลายมาเป็นวิญญาณของเลอาวูกลับมาอยู่ในร่างของตัวเองทำให้เมื่อเลอาวูเจอกับวิทย์เธอจึงต้องการแก้แค้นด้วยการยิงวิทย์ไปหนึ่งนัด จังหวะนรกชัดๆทำให้วิทย์ที่ดูโหด แต่มีโหมดอ่อนโยน รักลูกอย่างหนึ่งเดียว ต้องมาตายด้วยน้ำมือของเลอาวู วิทย์กระอักเลือดต่อหน้าเลอาวู ทันที่วิ่งตามมาก็ได้ยินเสียงปืนดังลั่น เขาตกใจมากจึงรีบวิ่งมาดูทันที จังหวะนั้นเองหนึ่งเดียวก็วาร์ปกลับมา เธอตกใจมากและทิ้งปืนลงที่พื้น ภาพที่อยู่ตรงหน้าคือเห็นพ่อถูกยิงและนอนจมกองเลือดอยู่กับพื้นอย่างน่าสลดใจ หนึ่งเดียวร้องไห้ออกมาพร้อมเอ่ยขอร้องพ่ออย่างรู้สึกผิด แต่แล้วทันก็รีบวิ่งเข้ามาดูร่างของวิทย์พร้อมกับจับไปที่ชีพจรทันทีจนได้รู้ว่าวิทย์จากไปแล้ว หนึ่งเดียวร้องไห้ออกมาด้วยความเสียใจและรู้สึกผิดอย่างมาก เธอบอกว่าเธอไม่ได้ทำหนึ่งเดียวยืนยันอย่างหนักแน่น พร้อมกับบอกอีกว่าเลอาเป็นคนทำหนึ่งเดียวร่ำไห้ออกมาด้วยความรู้สึกใจสลายที่ต้องมาสูญเสียพ่อไปอย่างกระทันหันแบบนี้ เพราะการวับของเธอที่ผิดพลาดปล่อยให้วิทย์ที่อุตส่าห์มาช่วยจะพาเธอกลับบ้าน แต่สุดท้ายพ่อต้องมาจากไปแบบนี้แบบไม่ทันตั้งตัว หนึ่งเดียวเศร้าใจและรู้สึกหดหู่ใจอย่างมาก ทันรับรู้และเห็นใจจึงรีบเข้ามาปลอบใจหนึ่งเดียวเพื่อเรียกสติเอาไว้ และพากันหนีออกจากที่นี่โดยด่วน ทันกับหนึ่งเดียวนั่งเรือที่วิทย์เตรียมให้กลับไปด้วยกัน พร้อมกับนำร่างของวิทย์กลับไปด้วย เพื่อทำพิธีทางศาสนา ส่วนปีเตอร์ก็กำลังถูกหมายจับจากตำรวจสิงคโปร์เพราะมาร์คได้เตรียมแฉเรื่องของปีเตอร์ว่าปีเตอร์ภายนอกดูเป็นนักธุรกิจที่น่าเชื่อถือ แต่กลับมีด้านมืดที่โหดเหี้ยมอำมหิตและทำผิดกฎหมาย การที่เขานำเรอามาเลี้ยงตั้งแต่เด็กก็เพื่อหวังผลประโยชน์ในการเป็นหนูทดลองก็เท่านั้น ไม่เหมือนกับวิทย์ที่ดูภายนอกเป็นคนที่โหดร้ายทำธุรกิจสีเทา แต่จิตใจกลับอ่อนโยน รักหนึ่งเดียวราวกับลูกในไส้ ปีเตอร์ยอมทำทุกอย่างแม้ว่าจะทำร้ายชีวิตใครก็ไม่สนทั้งนั้น ขอให้ตัวเองมีอำนาจอยู่เหนือคนทั้งโลก ปีเตอร์จึงคิดหนีมาอยู่ไทยเพื่อตามหาร่างของเลอาวู โดยบุกมาที่ไหมไทย จังหวะนั้นก็มีพนักงานของไหมไทยออกมาต้อนรับบอกว่าไหมไทยยินดีต้อนรับครับ คุณท่านเคยมาที่นี่ก่อนไหมครับ ปีเตอร์รีบส่ายหน้าและบอกว่าอยากเจอหนึ่งเดียวที่นี่ ทำให้ในตอนนั้นเลอาวูที่กำลังจะหนีออกไปแต่สุดท้ายก็หนีไม่พ้นถูกคนของวิทย์จับตัวมาขังไว้ในห้องขังตามเดิมและทำให้มัดหมี่ไม่ได้เงินอีกครึ่งหนึ่งตามที่หวังเอาไว้และยังรู้ด้วยว่าวิทย์ได้ตายไปแล้วด้วยจนกระทั่งหนึ่งเดียวกับทันกลับมาถึงไทยและทันได้ไปจัดการเรื่องงานศพของวิทย์ส่วนหนึ่งเดียวก็เข้ามาหาเลอาวูที่ถูกจับขังเอาไว้หวังจะเจรจาอะไรบางอย่างเลอาวูตกใจเมื่อเห็นหนึ่งเดียวกลับมาหาเธอแบบนี้ก่อนที่หนึ่งเดียวจะพยายามเกลี้ยกล่อมบอกไปว่าฉันไม่ได้คิดจะทำอะไรเธอถึงแม้ว่าเธอจะเป็นคนฆ่าพ่อฉันตายไปแล้วฉันแค่อยากได้ชีวิตของฉันคืนเลอาเรามาพยายามกลับร่างกันเหมือนเดิมเถอะ เลอาวูที่ได้ฟังจึงบอกไปว่าไม่เอาฉันจะอยู่ในร่างนี้เรามีกันสองคนไม่ได้หนึ่งเดียวยังไงฉันก็จะไม่ยอมตายเด็ดขาด ที่เลอาวูพูดแบบนี้เพราะว่าเลอารู้อยู่แล้วว่าร่างของเธอกำลังจะตายได้ในทุกเมื่อดังนั้นเลอาจึงอยากจะอยู่ในร่างของหนึ่งเดียวแบบนี้แหละ จะได้อยู่เป็นผู้อยู่รอดเพียงคนเดียวหนึ่งเดียวรู้แบบนี้แล้วก็ทำให้เธอต้องทำอะไรบางอย่างซะแล้ว หนึ่งเดียวจึงออกมาคุยกับทันตามลำพังยังบนดาดฟ้าเพื่อที่จะบอกถึงเรื่องที่เลอาวูไม่ยอมวาร์ปสลับร่างกับเธอเหตุเพราะอยากจะอยู่ในร่างของเธอที่มีหัวใจที่แข็งแรงแบบนี้ตลอดไปและคนที่จะตายก็คือเธอที่อยู่ในร่างของเลอาวูนั่นเอง นั่นจึงทำให้หนึ่งเดียวที่เริ่มตระหนักถึงคุณค่าของชีวิตเธอจึงคิดที่จะไม่ยอมแพ้และคิดพยายามที่จะทำให้ตัวเองกลับคืนสู่ร่างของเธอให้ได้แต่มันก็ไม่ง่ายอย่างที่คิดเพราะหัวใจที่อยู่ในร่างนี้มันอ่อนแอมากเธอกลัวว่าจะวาร์ปกลับไปไม่ได้เธอเหลือเวลาอีกไม่มากเพราะยาที่ช่วยประคองหัวใจใกล้จะหมดแล้วด้วยทำให้หนึ่งเดียวต้องคิดแผนทำอะไรบางอย่างเพื่อทำให้เลอาบูยอมรับการกลับสู่ร่างเดิมซึ่งทันที่เป็นห่วงหนึ่งเดียวมากจึงพยายามเตือนสติไปว่าอย่าลืมนะเราควบคุมการวาร์ปไม่ได้ถ้าหัวใจที่อ่อนแอยังอยู่ในร่างของใครคนใดคนหนึ่งหนึ่งเดียวที่คิดว่าตัวเองกำลังจะตายในช่วงเวลาที่ร่างของเลอาวูกำลังอ่อนแอทันที่ทั้งรักและเป็นห่วงจึงเข้ามาปลอบใจสองคนสบตากันอย่างรู้กันพร้อมทั้งแสดงความรักกับหนึ่งเดียวด้วยการค่อยๆเข้าไปบรรจงจูบเธออย่างอ่อนโยน หลังจากนั้นเมื่อเวลาของหนึ่งเดียวก็จะหมดลงเธอจึงคิดที่จะผ่าตัดเปลี่ยนหัวใจเพราะยังไงเลอาวูก็ไม่ยอมคืนร่างเดิมแต่กลับผ่าตัดไม่สำเร็จเพราะปีเตอร์มาขัดขวางต้องการนำร่างของเลอากลับไปทดลองให้ได้โดยไม่สนแล้วว่าในร่างของเลอาจะเป็นวิญญาณของใครจึงเกิดการต่อสู้กันขึ้นเพราะทันต้องช่วยหนึ่งเดียวที่อยู่ในร่างของเลอากลับคืนมาให้ได้จนเกิดวิกฤตหัวใจในร่างของเลอากำลังจะหยุดเต้นหนึ่งเดียวกำลังจะตายหนึ่งเดียวที่รู้ดังนั้นจึงรีบทุบหัวใจของเลอา ในขณะนั้นเองก็เกิดวาร์ปกันขึ้น ภายใน10วินาที หนึ่งเดียวจึงได้กลับมาอยู่ในร่างเดิมของตัวเองที่ไม่สมบูรณ์ ส่วนเลอาก็กลับเข้ามาอยู่ในร่างของตัวเอง และพอดีว่าหัวใจของเลอาได้หยุดเต้นก่อนเวลา10วินาที นั่นจึงทำให้เลอาวาร์ปกลับไปยังร่างของหนึ่งเดียวไม่ได้อีกแล้ว เลอาวูตายไปพร้อมกับหัวใจที่หยุดเต้นในร่างที่อ่อนแอของตัวเอง ปีเตอร์ที่ผิดหวังจึงนำร่างของเลอากลับไป แต่ไม่อาจทำการทดลองได้อีกแล้ว จนสุดท้ายปีเตอร์ก็ถูกตำรวจไทยที่ร่วมมือกับตำรวจสิงคโปร์เข้าไปจับ และปีเตอร์ได้เข้าไปรับโทษในคุกตามกฎหมาย หนึ่งเดียวที่กลับคืนสู่ร่างของเธอแล้ว ก็ได้กลับมาใช้ชีวิตในแบบของตัวเอง เธอพอใจกับร่างเดิมของตัวเองที่มี แม้ว่าร่างนี้จะไม่สมบูรณ์แบบก็ตาม แต่หัวใจของเธอก็แข็งแรงมาก แถมยังมีความสามารถพิเศษในการอ่านใจคนอีกด้วย หนึ่งเดียวตระหนักถึงคุณค่าในชีวิตของตัวเองแล้ว ต่อจากนี้ไป เธอพร้อมจะทำหน้าที่บริหารไหมไทย เพื่อสานต่อธุรกิจของวิทย์ต่อไป โดยมีทันคอยดูแลอยู่ไม่ห่าง ทั้งยังเป็นคนรักของเธอด้วย สองคนต่างบอกรักกันและกัน และใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขตลอดไป ชั่วนิรันดรเทิน หากผิดพลาดประการใด ผมต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ สวัสดีครับ